จูมพอดีเลยเนาะ กำลังเห็นดอกหนึ่งจ้ะโฮมนี่ เมื่อก่อนนี้มายามนี่เนาะ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นจ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
เบิ่งจ้ะดอกนี่โอ้ย
เห็ดผึ้งดำดอกนี้ครับ
ดอกงามมันจ้ะ สองจุ่มนี่งามแฮงจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกันคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องพากับปานแล้วฮะบ่เฮ็ดคือเก่าดีละจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้าว่าสิหมานกันบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันศุกร์วันที่7กรกฎาคมปีพศ2566ครับ พิกัดหมายที่มาวันนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลแดงคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ หลังจากหยุดไปมื้อนึงครับพี่น้องเมื่อวานนี้บ่ได้มาครับ ก็หยุดเว้นไว้ครับพี่น้องเพราะว่าเห็ดช่วงนี้เพิ่นออกห่างๆครับ ก็เลยหยุดไว้มื้อนึงครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้เห็ดหยังสิออกแน่ครับ ช่วงนี้ก็ เห็ดก็ยังทันออกครับพี่น้องเห็ดเผิงเห็ด หยังก็ยังทันมีครับเห็ดเผิงก็ออกห่างๆครับพี่น้องช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดเผิงดำเผิงขาลายครับ แต่ก็บ่ได้ออกเบิดทุกหม้องครับพี่น้องออกห่างๆครับ เห็ดกอก็ ออกเป็นบางโฮมครับพี่น้องบางโฮมบางไม้ครับ ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ไปครับ ดอกนี้เถาบ่เซากอย เปื่อยเลย
มาเบิ่งดูจ้ะพี่น้อง ดอกจุ่มจ้ะ
ก่อแดงดอกแรกแหกหมานครับ
จุ่มงามเลยจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ ผึ้งดำจ้ะพี่น้อง ดอกงามเลยจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ ก่อแดงครับ
กำลังเห็นดอกหนึ่งจ้ะ โฮมนี่ ผึ้งขมิ้นจ้ะ หลายดอกที่เป็นได้นะ สองจุ่มนี่งามแฮงจ้ะ
สามเสียนแต่ละดอกครับ ยังคันมีเห็ดหยังออกใหม่อยู่เนาะ สาวก้อย
จ้ะ
เห็ดเผิ้งนี่ก็ออกห่างๆครับพี่น้อง ขนาดว่าเว้นไว้มื้อหนึ่งครับ
เกิดแน่จะเป็นเห็ดผึ้งดำกับผึ้งขาลายเนาะ แต่ก็บ่ได้เกิดทุกหม่องแล้วจ้ะ โฮมละดอก บางโฮมก็บ่มีจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ปวกดอกเดียวจ้ะ เกิดแต่ดอกสองดอกเนาะ สองจุ่มจ้ะ ลองจงดอกน้อยเพิ่นไว้เนาะสิใหญ่บ่จ้ะ จุ่มงามๆเลยจ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
เบิ่งจะดอกนี่โอ้ย
เห็ดผึ้งดำดอกนี้ครับ
ยังสิเป็นใหญ่แท้เนาะ
สมบูรณ์ยังเนาะสกอย
จ้ะ ใหญ่
ขาเป็นขาครับ
ให้เฮ็ดอุปุอยู่จ้ะ ผึ้งดำจ้ะ ดอกงามมันจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ
ดอกงามไหมครับ
กำลังงามเลยเนาะ พี่บ่าวนะ ดอกบานเพิ่นเนาะแต่ว่าแบบบานยังงามเลยจ้ะพี่น้อง ผึ้งขาลายจ้ะ
แนมไปเห็นแตงแดงแต่ไกลเลยครับ
มาพอ อมหนึ่งเนาะ
ก่อแดงครับ
สองดอกงามเลยจ้ะ จูมพอดีเลยเนาะ แดงนะจ้ะ ก่อแดงอีกจ้ะ
ฮ่มนี่สาวก้อยว่าเห็นสองจูมครับ กำลังงามเลยครับ
จูมกำลังงามจ้ะพี่น้อง เมื่อก่อนนี้มายามนี่เนาะ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นจ้ะ
แต่ว่าก็ออกบ่หลายเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ฮ่มละดอกสองดอกครับ แล้วก็บ่ทันออกไปทั่วอยู่เนาะ ออกเป็นบางฮ่มครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้า กะหมานอยู่จ้าพี่น้องมื้อนี้ ได้เคิ่งกะต่าเฮาอยู่จ้า ก็ได้เป็นเห็ดผึ้งดำจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย แล้วก็เห็ดก่อแดงจ้า ก่อแดงนี่ก็เกิดฮ่มละดอกเนาะบ่าวนัด ก็บ่ได้เกิดเบิดทุกฮ่มจ้าพี่น้อง หมานอยู่จ้าพี่น้อง หลังจากที่เฮาเว้นไว้มื้อหนึ่งเนาะ บ่ได้เข้าป่ามื้อหนึ่งจ้าพี่น้อง เพราะว่าเห็ดช่วงนี้เพิ่นห่างแฮงจ้า พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง หยุดไปมื้อหนึ่ง มามื้อนี้ก็พอได้เก็บอยู่เนาะ สาวก้อยเว้นไว้มื้อหนึ่งครับ เป็นเห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดก่อครับ เห็ดก่อนี่ก็ออกเป็นบางฮ่มบางหมายครับพี่น้อง เห็ดผึ้งนี่ก็ออกคือกันครับ ออกเป็นบางหม่องครับ บ่ได้ออกไปทั่วครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เห็ดยังทันออกครับ ที่ออกแน่ก็เป็นเห็ดผึ้งดำ ผึ้งขาลาย เห็ดก่อครับ แต่ว่าก็ออกห่างๆครับ ฮ่มละดอกสองดอกครับ เปลี่ยนมื้อไว้ก็สิพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ วันที่ 7 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2566 ครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลเนินคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใด ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ